บรรยากาศเดินเที่ยวงานเทศกาลเที่ยวพิมาย สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาแล้ว จัดยิ่งใหญ่ ห้า วันเต็มตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบสอง พฤศจิกายน ดื่มด่ำกับการแสดงแสงสีเสียงสุดอลังการของกินจัดเต็มตลอดทั้งงาน ภายในงานจะมีอะไรบ้างตามมาดูกัน มางานเทศกาลเที่ยวพิมายทั้งทีต้องเข้ามาชมการแสดง
อืม
สามารถนำบัตรประชาชนมาแลกบัตรเข้าชมได้ สอง ใบเข้าชมฟรีการแสดงจะเริ่มเวลาทุ่มครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งชมแสงสีเสียงเต็มอิ่มหนึ่งชั่วโมงเต็ม
กา
บอกเลยว่าสวยมากต้องมาดูให้เห็นกับตานะ มาจ้าเดี๋ยวแอดพาไปเดินเที่ยวงานหาของกินกัน ร้านแรกนี่เลยขนมหวานน่ารักมาก ใส่กระทงใบตองกระทงละ ยี่สิบ บาท ถ้าเป็นขนมมงคลแบบนี้ สามสิบ บาทเองนี่ก็น่ารักห่อหมกใส่หม้อดิน
อัน
ถ้วยละ สามสิบ บาทได้ถ้วยกลับบ้านด้วย อร่อยอยากได้ข้าวสวยเลย แวะกินน้ำกินท่ากันก่อนนี่แพ็กเกจน่ารักอีกแล้ว เขาใส่ในใบตองนะคะแก้วละ สามสิบ บาท แอร์จะมาเป็นเก๊กฮวยกับชามะนาวชื่นใจสุดๆ มางานเพื่อสิ่งนี้เลยไอติมหลอดอันละห้าบาทจัดมาคนละแท่ง กินแล้วรู้สึกย้อนวัยมากเดินกินในงานชิลๆเลยชอบมาก มาพิมายก็ต้องชิมของดีพิมายไก่พิมายอันนี้เขาจะเป็นไก่ทอดซอสเกาหลีถ้วยละ ห้าสิบ บาทเจ้มจนอร่อยเลยนี่เขามีโซนตลาดย้อนยุคด้วยนะ
นี่
ที่นี่เขาจะคลึกครื้นคลึกครื้นหน่อยมีเวทีหมอลำม่วนจอยเวอร์มีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งด้วย แล้วเธอดูนี่ก๋วยเตี๋ยวแห้งใส่ใบบัวน่ารักมากห่อละ ยี่สิบห้า บาทเอง แล้วให้มาอย่างเยอะบอกเลยว่างานสนุกมากรีบตามมาเที่ยวกัน
บอก
งานจัดตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบสอง พฤศจิกายน แนะนำให้มาช่วงเย็น สองถึงสาม ทุ่มของเริ่มหมดละ จอดรถได้รอบงานเลย แล้วตามมาเที่ยวกันนะลุย